ชุดสเกิร์ตของ Victor V2 รอบคันนะครับ กระจังหน้าด้วย ลูกแก้วเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เพิ่มความส่องสว่างเวลาเราเลี้ยวล้อนะครับหักมุมเลี้ยวในมุมล้อเนี่ยมันจะติดขึ้นมาเพิ่มความสว่างขึ้นมาแพนออกมาประมาณเกือบๆ180 องศา จะเป็นฝั่งของเทอร์โบนะครับ ฝั่งที่มีความร้อนจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฮะตอนนี้ได้ทำการจัดทรงสุลต่านคุณผู้ชมโหลดลงมา เป็นไงหนึ่งฝ่ามือคุณผู้ชมตัวนี้นะครับ ใส่ชุดโหลดของ Profender นะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ เปิดมาก็มีไฟส่องสว่างด้านข้าง กล้อง 360 องศามีมาให้กล้องรอบคันเลยคุณผู้ชม สวัสดีครับพบกับ James Gorn 007 ครับผม วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะครับ อยู่ในช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับบ่ายๆ เย็นๆอย่างนี้ชิวๆสบายๆกันแล้วกัน วันนี้พามาดูรถหล่อๆอีกแล้วนะฮะต้องขออภัยเรื่องเสียงนิดนึงเพราะว่าเพิ่งหายไม่สบายนะครับ เสียงยังมาไม่เต็มยังมีแหบๆต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมรถสวยๆที่เจมส์กรได้รีวิวนะครับ เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันครับที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยสำหรับเจ้า Everest Titanium 4x4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,897,000 บาทนะครับ สีขาวมุกพิเศษเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับคุณผู้ชมลองไปบวกกันดูว่าเพิ่มขึ้นมาอีก 12,000 บาทนะครับ เป็นราคาเท่าไหร่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกัน เป็นเท่าไหร่วะ คิดไม่ออกใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมบอกให้ครับ เป็นราคาทั้งหมด 1909 หรือ 1,909,000 บาทนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดด้านนอกก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะเข้ามาดูด้านในคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นไทเทเนียม 4x4 นะครับ ราคาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ สีพิเศษสีขาวเพิ่มขึ้นมาอีก 12,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ได้ทำการตกแต่งเลยนะครับคุณผู้ชมชุดสเกิร์ตของ Victor V2 รอบคันนะครับ กระจังหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ธรรมดาเราจะเห็นเป็นดำเงานะครับ แต่อันนี้แปลกแปลกแล้วดูดีคุณผู้ชม ผมว่ามันดูดีเลยล่ะนะครับ ตัดด้วยดำด้านสีขาวมุก ตัดดำด้านสวยงามมากนะครับ ไฟ mini light 3ดวงตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีส้มนั่นเองนะครับ กล้องมองหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะเปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว เราก็ยังมีกล้องให้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลย เป็น plug-in ตรงรุ่นนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Biometric LED เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ calibrate หาองศามุมถนนได้เอง หลบหลีกเพื่อนร่วมทางได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running ทรง C Clamp ตัวนี้นะครับ เพิ่มความส่องสว่างในตอนกลางวันและตอนกลางคืนเช่นเดียวกันนะครับ ไฟบนเป็นไฟสูง ไฟล่างเป็นไฟต่ำ เพิ่มไฟดวงที่ 3 ที่ส่องสว่างด้านข้าง ลูกแก้วเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เพิ่มความส่องสว่างเวลาเราเลี้ยวล้อนะครับ หักมุมเลี้ยวในมุมล้อเนี่ย มันจะติดขึ้นมาเพิ่มความสว่างขึ้นมาแพนออกมาประมาณเกือบๆ180 องศานะครับ เพื่อช่วยทัศนวิสัยในการ ขับขี่ในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับ ไฟ biometric ธรรมดามันก็เลี้ยวตามล้อ แต่ว่ามีไฟลูกแก้วดวงเล็กๆเนี้ยสามารถที่จะ เพิ่มทัศนวิสัยขึ้นมาได้ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์นะครับมีให้ด้วยกัน 6 จุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถถอยจอดเองอัตโนมัติได้ถอยเลียบข้างฟุตบาท ถอยเข้าซองได้เองนะครับ สังเกตดูนะครับคุณผู้ชมถ้าเราติดชุดแต่ง Victor เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะไม่บดบังนะครับ ช่องเนี่ยจะไม่บดบังเซ็นเซอร์ จะไม่ทำให้เซ็นเซอร์มันเพี้ยนนั่นเองคุณผู้ชมใช้งานได้ปกติ เพราะว่ามันเป็นตรงรุ่นของเจ้าเอเวอเรสต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Next Gen กระบะก็แล้วแต่ ถ้าเป็นชุดแต่งของ Victor หรือ Y หรืออะไรที่เป็นซัพพลายเออร์เรามันจะเป็นตรงรุ่นจากโรงงานและเป็นของแท้ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมนะครับ เซ็นเซอร์ 6 จุดเรียบร้อย Adaptive Cruise Control ครับ รักษาระยะห่างเองเบรกเอง อัตโนมัตินะครับทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้านะครับรถคันหน้าเร่งเราเร่งรถคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกจนถึงระยะหยุดนิ่ง และสามารถออกตัวได้เองในเวลาเราหยุดไม่เกิน 3 วินาทีนะครับแต่ถ้าเกิน 3 วินาทีไปแล้ว มันจะตัดระบบแล้วก็ต้องไปเปิดเอาใหม่นั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้สามารถสั่งการได้ทุกครั้งที่เราใช้ปุ่ม Adaptive Cruise Control ที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับมาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นั่นเองนะฮะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter 10 speed นะฮะ ใส่โช้คค้ำฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าผมแถมให้เรียบร้อยแล้ว หน้าตาห้องเครื่องจะอยู่แบบนี้นะครับ ต่ำกว่าตัว body จัดกันเป็นโซนเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของเทอร์โบนะครับ ฝั่งที่มีความร้อนจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฮะ กรองอากาศอยู่ฝั่งนี้เทอร์โบเป็น bi-turbo นะครับ ประกบคู่กันนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงเพื่อที่เวลาเรา kick down เนี่ยค่ะความตอบสนองของเท้าที่เราเหยียบเนี่ยมันมาได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องรอ boost ไม่ต้องหน่วงใดๆ เพราะว่ามันควบคุมโดย step motor นั่นเองนะครับ Electronic Brake Booster ครับทำงานควบคู่กับกล้อง centering ที่อยู่ด้านบน แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control ที่ขับเองรักษาระยะห่างเองนั่นเองนะครับเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ตัวกรองอากาศนะครับ ตัวดูดเทอร์โบ ดูดลมอากาศนะครับ เข้าเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้นะครับ หม้อน้ำนะฮะระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้านะครับ ควบคุมโดยตัวรีเลย์แยกทำงานใครทำงานมัน ไม่มีสายพานมูเลที่พ่วงกับตัวเครื่องยนต์ที่มัน เขาเรียกว่าจะไปฉุดแรงเครื่องยนต์ให้drop ลงมานะครับทำงานใครทำงานมัน เครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเล็กๆบล็อกเล็กๆเครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ 2.0 นะครับเทอร์โบนะครับฝาครอบเครื่องก็เป็นโฟมชนิดพิเศษที่สามารถดูดซับความร้อนและซับเสียงได้ดีมากๆเลยทำให้ความร้อนไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องทำให้แอร์ที่อยู่ฝั่งนี้เย็นเร็วมากๆนะครับแล้วก็ อายุของแบตเตอรี่นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งเย็นแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้เขาเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพตามระยะอายุการใช้งานนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามันร้อนมากๆเนี่ยแบตเตอรี่ นะครับมันจะเสื่อมเร็วคุณผู้ชมนะครับ alternator หรือไดชาร์จ นะครับอยู่ตรงนี้ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ 150 แอมป์นะครับจ่ายไฟได้เต็มๆนะครับแบตเตอรี่ก็จ่ายได้ถึง 800 CCA นั่นเองภายในมีโครงกริด ที่สามารถป้องกันของเหลวที่อยู่ด้านในเวลาเราขึ้นออฟโรดในกรณีที่ แต่งเป็นออฟโรดนะหรืออยู่ใน Next Gen ที่เป็นพวก Wildtrak ก็ใช้แบตตัวเดียวกันตัวนี้มูลค่าก็เรียกว่าราคาค่อนข้างสูงพอสมควรเลยหลัก 20,000 เลยนะฮะมันจะไม่ทำให้ของเหลวด้านในเนี่ย โยกเยกแล้วก็หลุดออกมากระเฉาะออกมาทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องนั่นเองเพราะมีโครงกิจอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ อธิบายเร็วๆเลยนะครับห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้เพราะอธิบายไปทุกๆคลิปแล้วนะฮะ โช้คฝากระโปรงก็นี่ครับดึงมาแค่ประมาณนี้แล้วก็ปล่อย มันก็จะปิดของมันเองนะครับ save แรงด้วยนะฮะมาถึงด้านข้างครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ด้านข้างนะครับชุดแต่ง Victor ก็มาพร้อมซุ้มล้อขนาด4นิ้วเป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้สีดำด้านเช่นเดียวกันเพื่อ matching กับตัวกระจังหน้านะครับสัญลักษณ์ bi-turbo มีมาให้เรียบร้อยแสดงว่าตัวนี้เป็น bi-turbo นั่นเองแต่ รถปีใหม่ๆนะครับหลังจากปี ไม่ใช่หลังจากปีหลังจากเดือนมีนามาแล้วมันจะเป็นตัว Euro Five นะครับตัวนั้นจะมี AdBlue นะครับตรงนี้มันจะเป็นโล่งๆเลยมันจะไม่มีคำว่า bi-turbo มันจะเป็นดำด้าน โล่งๆเลยนะครับแต่ตรงนั้นมันจะมี AdBlue แล้วนะครับตัว 2024 เลยนะครับก็เวลาใช้ AdBlue ก็เวลามาเปลี่ยนทีนึงก็ตามเช็คระยะ 15,000 กิโลก็เติม AdBlue 1 ครั้งนั่นเองครับ800 กว่าบาทนะครับ ช่วงล่างได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมดูนะครับห่างอยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ โช้คอัพก็เปลี่ยนเป็นของ Profender นะครับ OEM 2.5 นะครับก็บอก 2.5 พร้อมกับ sub tank ปรับ 8 ระดับปีกนกปรับองศามีมาให้ลดอาการการกินหน้ายางต้องใส่นะครับผู้ชมไม่ว่าจะเป็นยกสูงหรือโหลดเตี้ยต้องใส่ปีกนกปรับองศานะครับผมจะบอกทุกๆคลิปเลยนะครับความสูง fitment อย่างดีนะครับยางเป็น Toyo Tires Open Country ตัวนี้ 275 55 R20 ล้อแม็กเป็นของ Oasis นะครับตัวนี้ลายยอดฮิตเลยแล้วกันนะครับตัวนี้แบบหล่อๆนะครับแม็ก Oasis ขอบ 20 นิ้วหน้ากว้าง 9 นิ้วดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผู้ชมนะครับพร้อมกับปีกนก 2 ชั้น double wishbone นะครับแต่ตัวบนเราเปลี่ยนเป็นปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วชายบันไดข้างนะครับ ขึ้นง่ายเลยคุณผู้ชมพอมันเตี้ยลงมา 2 นิ้วเนี่ย ก้าวเลยคุณผู้ชมไม่ต้องเหยียบบันไดบันไดแทบไม่ต้องใช้แล้วนะก้าวขึ้นได้เลยนะครับหรือว่าบางเขาเรียกว่าบางครอบครัวจะมีผู้สูงอายุนะครับรถที่7ที่นั่งนะครับรถครอบครัวอยู่แล้วขึ้นสบายไม่ต้องแบบ จับโอ้โหนปีนขึ้นไปนะฮะ ประตูมี keyless ให้เรียบร้อยมีปุ่มนะครับล้วงไปเปิดกดไปล็อกนั่นเองนะครับกระจกมองข้าง เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับเปิดมาก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างกล้อง360องศามีมาให้กล้องรอบคันเลยคุณผู้ชมด้านหน้ากระจกก็มีระบบ Blind Spot Mode แจ้งเตือนการแซงจากด้านข้างในกรณีที่มุมอับหรือเปลี่ยนเลนกระทันหันมีรถสวนทางมาจากด้านหลังในระยะ 50 เมตรมันจะแจ้งเตือนทันทีว่ามีรถมาอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะเป็นความปลอดภัยของฟอร์ดที่จัดมาให้เรียบร้อยราวหลังคาของไทเทเนียมจะแตกต่างกับเจ้าตัว Wildtrak คุณผู้ชมสีเดียวกันแต่ถ้าเป็น Wildtrak Everest Wildtrak มันจะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปได้แต่ตัวนี้มันจะติดกับหลังคาเลยนะครับ Moonroof นะครับมีให้เรียบร้อยเต็มหลังคาเต็มบานไปเลยนะฮะ เพิ่มความหรูหราล้อหลังสเปคเดียวกันคุณผู้ชมดิสเบรก4ล้อนะครับโช้คหลังก็เป็นของ Profender นะครับปรับ8เช่นเดียวกันพร้อมกับระบบ Watt Link ที่ระบบการสะเทือนแล้วก็ยึดเกาะถนน ได้ดีมากขึ้น พร้อมกับระบบ Watt Link นะครับที่มาพร้อมกับโช้ค Profender นะครับเพิ่มความนุ่มนวลยึดเกาะถนนเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำนะครับเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับจะมี 4 Link 5 Link Multi Link Watt Link เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดแล้วที่ผมบอกทุกๆคลิปว่าอยู่ในพวกรถ SUV แท้ๆพวก Land Rover พวก Cayenne ต่างๆนะครับช่วงล่างตัวท็อปมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับชายสเกิร์ตท้ายก็เป็นของเจ้า Victor เช่นเดียวกันพร้อมกับท่อคู่นะครับพ่นสีดำด้าน matching กับตัวรถนะฮะเซ็นเซอร์หลังเป็น 6 จุด กล้อง หลัง มีให้เรียบร้อยนะครับ ประตูนะครับหลังเนี่ยเราสามารถเปิดได้ 4 ฟังก์ชันนะครับเปิดจากด้านในเปิดจากกุญแจเปิดจากปุ่มกดตรงนี้แล้วก็ เตะ kick sensor ได้ในกรณีที่เรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้กุญแจเราพกติดตัวได้เลยไม่ต้องใช้แล้วแค่พกติดตัวเพื่อที่จะสตาร์ทหรือใช้งานในฟังก์ชันต่างๆในการเปิดปิดประตูนั่นเองนะครับครอบท้ายนะครับติดมาให้เรียบร้อยเพิ่มความสวยงามนะครับไฟท้ายเป็น LED ทั้งเส้นทั้งระบบเลยนะฮะสปอยเลอร์ท้ายก็ติดมาให้นี่ครับเพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับธรรมดาจะเป็นสั้นๆพอใส่ของ Victor มาครบชุด ยาวๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่มความแรงขึ้นมากับท่อ คู่ตัวนี้ไม่ใช่ HK นะครับ JTC คุณผู้ชมปลายไทเทเนียม นั่นเองนะครับสวยงามมากผมว่าสวยไม่เหมือนใครด้วยนะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีก 4-5 ตัวถามว่ารู้สึกไหมก็ไม่รู้สึกหรอกครับคุณผู้ชมแต่สวยอะสวยแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับ ภายใน เป็นสีดำนะครับเป็นเบาะดำนะครับ แอร์ด้านหลังจะอยู่บนเพดานนะจะอยู่บนราวหลังคาอย่างนี้นะครับนี่แอร์มีไฟส่องสว่างอ่านหนังสือให้นะครับตัว moonroof มีมาให้เลยเบาะตัวนี้สามารถปรับเลื่อนถอยหน้าถอยหลังได้นะครับ กว้างขวางนะครับตัวปรับพัดลมแอร์อยู่ด้านหลังนะครับ แต่ความเย็นปรับจากด้านหน้านะคุณผู้ชมปรับแรงพัดลมอยู่ตรงนี้ได้หมดมีปลั๊กสามตาให้เรียบร้อยแล้วก็ Type A Type C เรียบร้อยนะครับแล้วแต่ ฟังก์ชันการใช้งานของคุณผู้ชม ด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับพร้อมกับตัวด้านหลังแอร์แบ็กมีให้ด้วยกัน7ลูกเพิ่มที่หัวเข่ามีอีก2ลูกนะครับความปลอดภัยค่อนข้างเต็มระบบตรงไหนมีกระจกตรงนั้นมีแอร์แบ็กครับ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้า 100% นะครับมุมล้อมุมเลี้ยวเนี่ยแคบมากๆเหมือนกับขับรถเก๋งไม่เหมือนขับรถใหญ่นะคุณผู้ชมนะฟังก์ชันมีให้เรียบร้อย Adaptive Cruise Control ตัวกำหนด limit ความเร็วสั่งการด้วยเสียง ล็อกความเร็วมีหมดเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวสั่งการหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะฮะ นี่เปิดมาแล้ว เป็นดิจิตอล 100% นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ 12 นิ้วนะครับมี ค่าวัดอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับความร้อนของหม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันในถังเลนวิ่งได้เท่าไหร่ บอกให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ เอาแอร์ติดเลยทีเดียว เปิดปุ๊บแอร์ติดทันทีนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเป็น 12 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ และระบบสั่งการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น GPS นะครับ สั่งการระบบปิดเปิดอยู่หน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม แล้วก็แอร์เป็นอิสระซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิฝั่งคนนั่งกับคนขับ แล้วแต่อุณหภูมิที่อยากได้เลยนะครับ เกียร์เป็น e-shifter 10 speed เป็นหัวเกียร์สั้นๆ ตรงนี้นะครับ สามารถบวกลบได้นี่คุณผู้ชมนะครับ กดไปที่ตัว M ที่มือผมตรงนี้แล้วก็บวกลบได้เลยนะครับ 10 speed นะครับ ตัวนี้ทำงานตามพฤติกรรมการขับขี่นะคุณผู้ชมมันไม่ได้ไล่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะมัน 1 ไป 3 ไป 5 ไป 9 ได้เลย ไป 10 ได้เลยนะครับ แล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่ของคนนั้นๆ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับ ตัวออฟโรดฉุกเฉิน traction control ตัวนี้เป็นระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนั่นเอง กดปุ่มนี้นะครับ มันจะติดขึ้นมาหน้าจอ แล้วก็กดค้างไว้จนกว่ารถจะถอยจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยปล่อยออกนะครับ พวงมาลัยไม่ต้องจับเลย คันลงคันเร่งไม่ต้องไปแตะ กดปุ่มเฉยๆอย่างเดียวนะครับ ระบบขับ 2 นะครับ2 High 4 High 4 Low มีมาให้เรียบร้อย นอกจากนั้นมีอีก 6 Ride Mode ขับขี่ที่วงแหวนตัวนี้สามารถปรับหมุนซ้ายขวานะครับ มี 6 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมด Eco โหมดลากจูง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง แล้วก็โหมดทรายนะครับ มันจะแสดงผลหน้าจอขึ้นตรงเรือนไมล์ดิจิตอลตรงนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับ 100%ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เดี๋ยวมันจัดการของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไฟสูง ไฟต่ำอัตโนมัติหมดเลย push start นะครับ ตัวเก็บแก้วมีมาให้เรียบร้อยนะครับ อีกความหรูหราก็คือ Ambient Light แต่ผมไม่ได้เปิดสวิตช์มันเลยไม่ติดขึ้นมานะครับ นี่ก็คือภายในแล้วก็รวมๆรอบๆตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ กับเจ้าEverest Titanium 4x4 ตัวนี้ราคาย้ำอีกทีนะครับ 1,897,000 บาท สีพิเศษเพิ่มมา 12,000 บาท เป็น 1,909,000 บาทนั่นเองนะครับ ไม่รวมตกแต่งนะครับ สนใจติดต่อมาที่ 065-565-2629 James Gorn 007 นะครับ หรือทัก inbox มาที่ช่อง YouTube คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลยไม่ว่าจะติชมหรือชม ผมยินดีรับฟังทุกข้อความและก็ทุกความคิดเห็นนะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการจัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมไม่ต้องมานะครับท่านผู้ชมหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านคุณผู้ชมได้เลยนะครับอยู่ที่บ้านหรือรอรับรถที่บ้าน เดี๋ยวผมเจมส์กรจะไปส่งให้ถึงบ้านเลย วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับผมก่อนที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง3 ปีซ้อน วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ